สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าห้า นะครับ โจทย์กำหนดให้ A และ B เป็นเหตุการณ์ใดใน Sample Space และกำหนดให้ พี อี แทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ถ้า พี อี เท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ พี เอ intersect B เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก และ P ของ A union B ลบ A intersect B เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด แล้วค่าของ พี เอ ลบ B เท่ากับข้อใด ข้อนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัว P ตัวนี้แทนคำว่าความน่าจะเป็น ไม่ใช่แทนคำว่า power set นะครับ โจทย์ถามหาค่าของความน่าจะเป็นเหตุการณ์ A ลบ B ซึ่งโดยปกติเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับแผนภาพเวนออยเลอร์แน่นอนนะครับ ก็มีสองวง คือมีวง A กับวง B แล้วก็มีเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งพอเราบอกว่าตัวนี้คือ universe หรือบางทีมันก็คือในเรื่องนี้คือ sample space นั่นเอง การที่บอกมาว่า พี บี คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ แล้วก็ P A intersect B มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็ P ของ A union B ลบกับ A intersect B แล้วคือ ศูนย์จุดสามแปด งั้นบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะทำให้เคยชินกับเรื่องของจำนวนเต็ม เราอาจจะเปลี่ยนตัวนี้ให้มันกลายเป็นเศษส่วน มันคือ สามสิบ ส่วนร้อย แล้วก็ หก ส่วนร้อย แล้วก็ตัวนี้คือ สามสิบแปด ส่วนร้อย สังเกตว่าตัวส่วนเป็นตัวเดียวกันคือ หนึ่งร้อย แปลว่า universe ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย อยู่ แล้ว พี บี โจทย์บอกมาแล้วว่าคือ ศูนย์จุดสามศูนย์ หรือคือ สามสิบ A intersect B โจทย์บอกมาเลยว่าคือ หก แปลว่าตรงกลางคือ หก แล้วโจทย์บอกมาอีกว่า A union B ลบ A sec B คือ สามสิบแปด A union B ลบกับ A sec B ตรงไหนครับ A union B คือทั้งหมดตรงนี้ แล้วลบด้วย A sec B ก็คือเอาตรงกลางออกไปถูกปะครับ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าสองข้างนี้รวมกัน สองข้างนี้รวมกันมันได้ สามสิบแปด แต่ตอนนี้เนี่ยจากรูปภาพที่เราเห็นอยู่ตัวนี้คือ หก แต่วง B ทั้งวงมี สามสิบ แปลว่าพื้นที่ข้างๆข้างขวานี้คือ สามสิบ ลบ หก หรือก็คือ ยี่สิบสี่ พอเรารู้ว่าตรงนี้คือ ยี่สิบสี่ ด้านซ้ายมือตรงนี้ เราก็รู้ว่ามันคือ สามสิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ เลยปะครับ ซึ่งก็เลยกลายเป็น สิบสี่ แล้วโจทย์ถามหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A ลบ B ซึ่งปรากฏว่า A ลบ B คือเหตุการณ์ตรงนี้ปะครับ นะครับ มันก็คือเรื่องของเซตธรรมดา ดังนั้นพอเราเอามาทำกลับไปก็คือ สิบสี่ ส่วนร้อย ข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ข้อนี้พี่แบงค์พยายามทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของเศษส่วนแล้วจำนวนเต็ม มันกลายเป็นเรื่องของเซตได้ แต่ถ้าใครชินกับเรื่องของเศษส่วนเอ่อทศนิยมธรรมดาทั่วๆไป นั่นกลายเป็นว่า universe จะกลายเป็นหนึ่ง แล้วก็เอาทศนิยมมาใช้อะนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนก็ได้ โอเคนะครับ ดังนั้นยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ